ไปหากลางเดือนสิงหานี่ฝนสิงดโอ้ฝนสินั่นเหมือนกันฝนสิลดลงบ่งดฝนสิลดลง
รับความเดือดร้อนยังไง
เดือดร้อนรถ มันวิ่งยาก
แล้วเด็กน้อยเด็กน้อยเด้สัญจรลำบาก
เด็กน้อยไปโรงเรียนก็ไปยาก เวลานี้ที่ขึ้นรถจักรยานน้อยไม่ได้
เดือดร้อนไหมครับตรงนี้
มันก็เดือดร้อน
อยากให้เขาแก้ไง
ทำทางดีๆหน่อย จะทำแบบไหนก็ ให้มัน
ยังไงครับตอนนี้
มันเดือดร้อนก็ถนนหนทางนี่แหละครับ
เนอะ เป็นไงเด้งไปมา
มันก็ มายากหน่อยนึง
เดือดร้อนมานานยัง
ก็ ในระยะช่วงหน้าฝนนี่แหละ ช่วงหน้าฝน
วอนให้เขามาแก้ไขให้หรือไง
วอนให้เขามาแก้ไขปัญหา ของ ทางให้
ครับ
ร่องน้ำมันบ่มีด้านข้าง
บ่มันบ่มีร่องน้ำครับ ได้มาโอ้มันบ่ติดไปเป็นบ่ได้หรอกเนี่ย
ขอเด้อนะจะยอมเด้อ ที่ดินใกล้เคียงอะไรเด้อ
เป็นนี่จังนี่
นี่ยังจางมาเพิ่นน่ะ
จังนี่
สร้างมามื้ออื่น
สร้างมาอยู่สร้างมา
ต้องให้สร้างมา
มันยากกว่าหมู่ที่สุดเนี่ยมันฝนตกน้ำไหนมันเป็นน้ำนั่น
เป็นโพดเองวะ
มันเป็นโพนมันเป็นทางน้ำ
ที่ลง
ที่ขึ้นถึงฟ้าพุทธ
นี่สิ อีกตัวพอ PVC นี่ด้วย
โอเคโอ้ถือว่าเป็นปัญหาหนึ่งครับ เห็นที่แล้วบัดนี้มันก็สิไหลลงไปจังซี่แหละไหลลงไปมันเหลือแต่ก้อนหินกุโลกอีหลีจังซี่แหละมีแต่หินบางนี้
ร่วมกันนี่ก็แก้ไขได้แล้ว
บางนี้เขาก็ปรับลูกรังต่อไปอีกเพราะมันใส่ได้ไปจังซี่ ปีลุ้นก็ยังค่อยต่อ
ไป ไล่
พังไปจะนึงคือเขานั่นแหละ
แม่นพักไปเทื่อนึง
ได้มาเฮ็ดอีกเทื่อนึงอีก
นั่นล่ะ เพราะผมแต่ตรงนี้สิให้รถของอบทเฮานี่มาดูแลในส่วนนี้
ครับ
นะครับนี่ว่าก็คือเอา
พอแก้ปัญหาเบื้องต้นก่อน
แก้ปัญหาเบื้องต้นเพราะว่าช่วงนี้คือทางสัญจรตรงนี้มันไปมาบ่ได้ถือว่าบ่ได้เลยล่ะถ้าบรรทุกสิ่งของหนักๆ
ทางนี้สัญจร
อืม
พวกมันพวกหยังซี้นะครับก็เลยที่ให้
ครับ
รถของอบทนี่ ของเทศบาลนี่มาดูแลตรงนี้เป็นเบื้องต้นครับ
เร่ง ดำเนินการกันด้วย
กัน
คาดว่าจะแล้วเสร็จตอนไหนครับ
ถ้าบอกว่านั่นมื้ออื่นนี่ที่เขามาเป็นชุดหนึ่งแต่ต้องไปดูแลในส่วนที่เขาทำเรื่องเข้าไปก่อนแต่ว่าถ้าสมมติว่าทางตัวหุ่นเสร็จมื้ออื่นนะครับในช่วงเช้าก็สิให้เอามาบริหารจัดการตรงนี้ในช่วงบ่าย นะครับอันนี้คือบอกไปเลยเพราะว่า เครื่องจักรของเราก็พร้อม ในส่วนที่จะมาดูแลในตรงนี้อยู่ นะครับอันนี้ก็